ๆก็ได้มีลมพายุพัดมาทำให้แก้วที่คว่ำอยู่ลอยขึ้น ซึ่งในแก้วพวกนั้นก็ไม่มีลูกแก้วซ่อนอยู่สักใบ ทุกคนที่เล่นพนันพอรู้ว่าถูกโกงก็โมโห และได้รุมกระทืบเจ้ามือจนน่วม ซึ่งลมพายุเมื่อกี้ก็เป็นฝีมือของไอนั่นเอง ไอก็บอกเป็นเมจแต่กลับทิ้งเจ้านาย และมัวมาทำอะไรอยู่ที่นี่กันเนี่ย เป้าหมายของพวกเราในครั้งนี้ ก็คือการสอดแนมศัตรูนะไม่ได้มาเล่นจำไว้ จากนั้นทั้งสองก็ได้ไปเดินสอดแนมในเมืองกันต่อ ไอที่เห็นว่าทหารของรอธาเรียดูลุกลี้ลุกลนก็คิด ดูเหมือนว่าพวกทหารจะยกทัพไปที่ไหนสักที่ สาเหตุก็คงจะมาจากพันธมิตรกษัตริย์ที่ผู้คนลือกันสินะ ซาตี้ที่ได้ยินแบบนั้นก็ถาม อะไรคือพันธมิตรกษัตริย์งั้นหรอ ไอก็บอก พันธมิตรกษัตริย์คือสนธิสัญญาเก่าแก่ที่ร่างขึ้นมาว่า ในยามที่เผ่ามนุษย์มีภัยอันตราย อาณาจักรต่างๆจะต้องร่วมมือกัน โดยไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนตัว ในอดีตสนธิสัญญานี้ถูกใช้มาแล้วสามครั้ง และในทุกครั้งก็สามารถขับไล่กองทัพจอมมารที่มาบุกได้ทั้งหมด อีกทั้งก็ยังขับไล่ไปไกลถึงปราสาทดอเบิร์กด้วย ซาตี้ที่ได้ยินแบบนั้นก็เป็นกังวล และในครั้งนี้กองทัพจอมมารจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า ไอที่ได้ยินแบบนั้นก็แปลกใจ นี่เธอเป็นมนุษย์นะ